นี่คือคดีศพสาวไทยใน แอล เอ กับไพ่ The Moon คดีที่ตำรวจปิดแต่ผีไม่ยอมปิด ในปี สองพันสี่ มีศพของหญิงสาวคนหนึ่งถูกพบในป่าใหญ่ ไม่มีใครรู้ว่าเธอเป็นใคร ตำรวจก็ปิดคดีไปแบบเงียบๆ แต่ต่อมาในปี สองพันสิบเก้า ผ่านไปแล้วเกือบ สิบห้า ปีเต็ม ครอบครัวในอุดรธานีหยิบมือถือขึ้นมา แล้วก็เจอข่าวเรื่องศพนิรนามจากเอเชียในอังกฤษ แม่บอกว่าหน้าตาเธอเหมือนลำดวนลูกสาวที่หายไป เมื่อมีการตรวจ ดี เอ็น เอ จึงพบว่าศพนิรนามนั้นคือลำดวนศรีกัญญา สาวจากไทยที่กลายเป็นศพในแดนไกล ย้อนกลับไปเมื่อวันที่ ยี่สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด นักท่องเที่ยวกลุ่มหนึ่งบังเอิญไปพบร่างของหญิงสาวที่มีลักษณะคล้ายคนเอเชียถูกฆาตกรและทิ้งไว้ในเขตอุทยานแห่งชาติเยอร์กเชียร์เดลทางเหนือของอังกฤษในสภาพนอนคว่ำหน้าไม่สวมเสื้อตำรวจพยายามสืบหาแต่ก็ไม่พบเบาะแสใดๆ เวลาผ่านไปจนแล้วจนเล่าก็ยังไม่มีญาติหรือคนที่คาดว่าจะรู้จักกับผู้หญิงนิรนามคนนี้ติดต่อมาเลย ร่างของเธอถูกฝังไว้ในสุสานเมืองเฮอร์ตันอิล ริปเปิลเดลส์และสลักชื่อไว้หน้าหลุมศพว่า The Lady of the Hill จากการสันนิษฐานของตำรวจคาดว่าเธออาจเป็นหญิงสาวชาวเอเชีย แต่จุดสำคัญที่ตำรวจสังเกตได้คือแหวนทองที่พบจากร่าง เมื่อนำไปตรวจแล้ว พบว่ามีเปอร์เซ็นต์ทองคำอยู่มากกว่า เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งทั่วโลกมีอยู่แค่ไม่กี่ประเทศที่นิยมทองคำที่มีเปอร์เซ็นต์สูงแบบนี้ และกรุงเทพก็เป็นแหล่งผลิตแหล่งใหญ่ของทองคำประเภทนี้เลยทำให้ตำรวจตั้งข้อสันนิษฐานต่อว่าแหวนทองวงดังกล่าว น่าจะเป็นแหวนที่มาจากประเทศไทย ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า มีการรื้อคดีขึ้นมาใหม่ส่งไปยังทีมสอบสวนคดีเก่าที่ยังไม่คลี่คลาย ทีมสอบสวนใหม่เชื่อว่าหญิงนิรนามรายนี้อาจพักอาศัยอยู่ในมณฑลแลงคาเซียหรือมณฑลคัมเบรียและถูกสามีสังหารก่อนที่จะนำร่างไปทิ้งไว้ในลำธารกลางอุทยานแห่งชาติยอร์กเชียร์เดล ตำรวจมองว่ามีความเป็นไปได้ว่าผู้ก่อเหตุอาจเป็นสามีของนาง และนี่คือช่วงเวลาเดียวกับที่ไพ่ The Moon ปรากฏขึ้นทุกวันในช่วงที่มีข่าว ไพ่ The Moon หมายถึงการซ่อนเร้น ความลวงตา การตุย โดยไม่มีคำตอบและการเดินทางที่อาจไม่มีวันหวนกลับแล้วเสียงจากไพ่ก็ค่อยๆพาพวกเราย้อนกลับไปหาความจริงที่ไม่มีใครอยากจะฟัง ศพของลำดวนที่นอนเงียบมา สิบห้า ปี กลับกลายเป็นเสียงกระซิบให้ครอบครัวรู้ว่าเธอยังอยู่ และยังรอความยุติธรรม ในที่สุดตำรวจอังกฤษเดินทางมาประเทศไทย เพื่อสอบสวนใหม่ทั้งหมด ตำรวจได้ดำเนินการเก็บตัวอย่าง ดี เอ็น เอ ของพ่อกับแม่ของลำดวน เพื่อไปเปรียบเทียบกับ ดี เอ็น เอ ที่เก็บมาจากร่างของสตรีแห่งขุนเขา จนปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ก็ได้รับการยืนยันจากตำรวจอังกฤษว่าตัวอย่าง ดี เอ็น เอ ของสองสามีภรรยาชาวไทยตรงกับ ดี เอ็น เอ ของสตรีแห่งขุนเขา จึงประกาศว่าเจ้าของร่างปริศนาที่ตามมาตั้งแต่เมื่อ สิบห้า ปีก่อนคือลำดวนอามิเทสหรือลำดวนศรีกัญญาหญิงสาวชาวไทยจากจังหวัดอุดรธานีที่แต่งงานไปกินกับสามีชาวอังกฤษ และไพ่ The Moon ใบสุดท้ายก็บอกกับฉันว่าความตุยนี้ไม่เงียบหรอก ถ้าวิญญาณยังไม่ยอมรับ นี่อาจไม่ใช่คดีฆาตกรธรรมดา แต่มันคือสัญญาณจากจักรวาลที่ไม่มีใครกล้าปิดตาใส่ความจริง เหมือนกับ The Moon ไพ่แห่งการหลอกตาและปริศนาที่ยังปิดไม่ลง ถ้าคุณชอบคลิปสยองขวัญแบบนี้ กดไลค์ กดติดตามไว้เลย แล้วเจอกันในคลิปสยองขวัญตอนต่อไป